ตอนนี้เราจะเดินทางไปอำเภอเวียงเก่านะครับด้านหลังผมเป็นอำเภอภูเวียงนะครับลองจากภูเวียงมาได้1 กิโลแล้วก็เดินทางไปอำเภอเวียงเก่า ซึ่งเป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติภูเวียง อีก17 โลข้างหน้าที่ชื่อภูเวียงด้วยเหตุผลว่า เคยอยู่อำเภอภูเวียงแต่นี้อำเภอเวียงเก่า แยกออกมานะครับเลย ปัจจุบันเลยอยู่ในเขตท้องที่อำเภอเวียงเก่าครับ ทางนะครับ ผมจะมารีวิวทางให้ดูนะครับ ก็ บ้านอะไรบ้านห้วยทราย ตำบลลงอะไรลงเปื่อยสงเปื่อย แล้วก็ทาง ภูเขาข้างหน้านะครับอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็น่าจะเป็นอำเภอเล็กๆเนาะแยกออกตัวออกมา ด้วยธรรมชาติ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวน่าจะเป็น ลักษณะทางกายภาพที่ เหมาะสมและก็บริหารจัดการเนาะเกี่ยวกับท้องที่อุทยานแห่งชาติภูเวียง นะวัดถ้ำสถิต2 กิโลตรงนี้มีแหล่งท่องเที่ยวพวกถ้ำพวก น้ำตกซึ่งก็น่าเป็นที่น่าสนใจนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวหมูไก่มะระด้วย30 บาทโอ้อาหาร พื้นบ้านนะช่วงนี้ก็อาหารก็ประมาณ 30 40 50ไม่เกิน50นะครับ ยกเว้นใน ร้านที่แบบมีแอร์อาจจะ5 60 70นะครับ เพราะนั้น ช่วงนี้ก็อาหารก็ นี่ร้านอาหารบ้านเพื่อนนะครับ ศาลเจ้าจอมนรินทร์ คืออะไรผมไม่ทราบอาจจะเป็น เจ้าเมืองปะ นี่ก็มีภูเขาเตี้ยๆนะครับเป็นฮิลนะครับ small mountain ไปเรื่อยๆนะครับเป็นสี่เลนเมื่อกี้อยู่ใน เข้ามาจากอำเภอจากเส้นใหญ่นะครับ จาก อำเภอชุมแพนะระหว่างขอนแก่นชุมแพก็ ทางเข้ามาก็เป็นสี่เลน ตอนนี้ใน เราออกมาเนี่ยออกมาอำเภอ เวียงเก่าก็สี่เลนนะครับ ทางก็ อันนี้อยู่เขตภูเวียงอยู่ อ๋อเยอะนี่เขตภูเวียงอยู่นะครับ ท้องที่ภูเวียงใช่ไหม ต้นน้ำภูเวียง อาจจะชื่อภูเวียงแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน ในเส้นทางนี้คือไปอำเภอเวียงเก่านะครับ เริ่ม ทางน่าจะแคบแล้วนะครับ เริ่มขึ้นเขาไหม เริ่มขึ้นเขานิดๆแล้วครับ รีวิวเดินทางเส้นทาง ครับ ทางเริ่มขึ้นเขานะครับขึ้นเขา ครับไหว้ศาลเจ้านะครับบีบแตรทราบเจ้าจอมนรินทร์นะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ อยู่ข้างทางเป็นรถชุมชนนะครับ เส้นทางเป็นสี่เลนดีนะครับดีมากเลย ขึ้นมาเนินเตี้ยแล้วก็ราบแล้วก็อาจจะขึ้นเนินแล้วก็ทางเป็นเส้นราบ ขับไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ นู่นเขาลูกนู่น มันจะเขาลูกนู่นเนาะ17 โล16 โล15 โลแล้วกัน อันนี้อุทยานชาติเฉลิมพระเกียรติครับ ไปเรื่อยๆครับ ควบคุมไฟป่า ครับอันนี้ อะไรแก่นพาร์ค อันนี้ที่อะไร ศรีเวียงอุทยานแห่งชาติศรีเวียง อุทยานแห่งชาติศรีเวียงนะครับ อ๋อเหรอ ไม่ใช่ภูเวียงอีกต่างหากส่วนบ้านสวนเวียงเก่านะครับฝั่งกันนู้นบ้านสวนเวียงเก่าครับนู้น ผมก็รีวิวไปเรื่อยๆนะครับ โรงพยาบาลเวียงเก่านะครับ อันนี้เข้าเขตอำเภอ เวียงเก่าแล้วนะครับรอยต่อ ก็มีการขายสินค้าทั่วๆไป ครับ ปั๊มพีทีนะครับมีร้านพีทีด้วย มี โรงเรียนไหมโรงพยาบาลโรงเรียนด้านหน้าครับ หนองเวียงสองสนาวันอะไรสาธารณสุขอำเภอเวียงเก่านะครับ หนองคำประชานุเคราะห์บ้านหนองคำประชานุเคราะห์ครับ ก็ ทางก็ ลาดยางเนาะ ปูนมังลาดยางมาผสมไปเรื่อยๆข้างหน้าก็เป็น ภูเวียงนะครับไปเรื่อยๆครับ ทางสี่เลนนะครับ ก็ เหลือ10 โลครับ ก็มีร้าน ค้าขายนิดๆหน่อยๆครับ ข้างทางก่อนถึงตัวอำเภอ เป็นป่าเป็นเขาเป็นเนิน เป็นเนินเป็นเขาขึ้นขึ้นลงลงนะครับ นี่ก็ ความเจริญมีเงินด่วนด้วย ครับ โอ้หลายเงินด่วนนะ นี่ เป็นต้นไม้ใหญ่หลงเหลืออยู่บ้าง ครับ ทางก็ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ แต่ก็วิ่งได้ทำความเร็วได้ระดับหนึ่ง ครับ ร้านขายสินค้า อันนี้อะไรสาธารณสุขเนาะโรงพยาบาล เมืองเก่าพัฒนาเนาะ โรงแรมโรงเรียนประถมครับ บ้านเมืองเก่าอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะครับ พลแพง น่าจะเป็นมีที่มาแล้ววัดทางนี้ น่าจะเป็นมีที่มา นี่เป็นชุมชนน่าจะเป็นชุมชนเกิดใหม่ส่วนหนึ่งที่มองเห็น รูปลักษณ์บ้านช่องหอในปัจจุบัน เก่าๆก็น่าจะมีอยู่นะ แต่อาจจะอยู่ข้างใน หรือมีการพัฒนา